เป็นดอกที่งามนี่ครับ แข็งดีดอกเลย
ดอกหนาเนาะ
นี่ครับ โอ้โห
ขายาวๆ เนี่ย
เห็ดผึ้งแดงซี่ไงครับ สองดอก เบิ่งเดียวครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามอยู่เด้อ มันจะของหมู่ใหญ่ๆ เป็นหมู่กันล่ะ โอ้ย เบิ่งขาครับ ผมดำเลยล่ะ แม่นแม่น อื้อหือ ดอกใหญ่ๆ สิแกงสดฮ้อนๆ เด้เนาะครับ คือสิหวานจ่อยๆ ดอกงามๆ ครับ โอ้โห ป๊าด เกิดมาเพิ่งเคยพ้อ หมู่ใหญ่แฮง
ไปล้างแกงก็แซ่บเด้อ
สุดยอดเลย
เก็บเอา
วาสนาเราได้กิน กินดอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ผมกับสลัดนะครับ พามาเก็บเห็ดคือเก่าครับ เข้ามากับพ้อเลยครับ มันๆ นี่ เห็ดปวกตาบดอกแรก อื้อหือ ขายาวๆ
มัน
เห็ดโพนครับ เห็ดไข่ดอกนึงครับ ดอกใหญ่งามอีกเลย อันนี้เห็นบ่ เสือขาวๆ กำลังขึ้นมาใหม่ เห็ดปลวกไฟครับ หมู่แรกสำหรับมื้อนี้ ย่างไกลครับ กว่าจะพ้อแต่ละโซนครับ แต่ละดอก นี่เห็ดกำลังโผล่บ่เนี่ย เหมือนกำลังขึ้นก็มีครับ ดอกใหญ่เลยสำหรับนี้นะครับ นึกว่าจะขายาว ออกห่างๆ ครับ แต่ขาบ่ยาวเนาะ เป็นเห็ดปวกไฟหรือว่าเห็ดปวกฟานขาสั้นๆ ครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ครับ ลุ้นกันต่อครับ เห็ดผึ้งแดงซี่ไงครับ สองดอก จะเกิดในต้นขี้ซี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ คือต้นซี่ครับ ต้นขี้ซี่ นี่อีกหมู่หนึ่งครับ
แต่ละป่าเนาะ สีบ่เหมือนกัน
ออกห่างแฮง เป็นในดินกับฮากไม้ด้วยล่ะ นะ ดอกนี้ ดอกบ่แดง บางโฮมนี่ สีของดอกนี่เข้มปิดเลยเด้อครับ คือสีเลือดหมู
ดินบ่ดีเลย
เห็ดปวกไฟตั้งแต่เก็บมาก็จะมีแถวโพนทรายนะ ดงภูดิน บ้านคูซอ ป่าบ้านเผิงมันครับ เขตพุ้น จะดอกงามดอกใหญ่ครับ ออกไปทางโพนไว ขาก็บ่ยาวปานใด ขาสั้นๆ เอาดอกเดียวก็พอ อันนั้นดอกเฒ่าแฮงครับ เห็ดทางนี้แปลกแฮง <laughs> ดอกที่ดกมาจะเอาครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ เฒ่าแล้วสลัดเลยครับ บ่ได้ดอก เห็ดปวกเดียวดอกหนึ่งครับ เรากินได้สลัดขา เบิ่งเด้อครับพี่น้อง รากลึกเป็นศอกเห็นบ่ครับ จะขึ้นมาครับนี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้งัดเลิกปานใด จั่งใดก็บ่ถึงเบ้าของปลวกครับด้านล่าง อันนี้เห็ดปวกตาบครับ นี่คือดอกใหญ่ครับ เห็ดปวกตาบส่วนมากจะบ่ค่อยออกเป็นหมู่ครับ แล้วก็ขาสิบ่เลิกคือเห็ดปวกดำหรือว่าเห็ดปวกไฟครับ ขาอยู่ตื้นๆ สิครับ แต่ดอกใหญ่ เห็ดไข่เขียว ถ้าพ้อจั่งซี้เด้เนาะ เต็มโพนครับ เห็ดโพนครับ ดอกหนึ่ง ด้านหน้าเป็นเห็ดปวกครับ สลัดสิมานำ
ค่ะ
ไปเลยครับ เห็ดปวกออกอยู่จั่งซี้เด้อครับ เห็ดปวกตาบ
ดอกงาม
<laughs> ปุ้งขามันครับ ปาดทิโถ ถามให้ฟังพุ่นครับ โพนเดียวนี่ละ เห็ดโพนครับด้านนี้ นั่นดอกหนึ่ง มาในฮอยขี้กอพวกเขาเจ้ามาไต่นั่นแหละ แนมบ่เห็นครับ มาเหยียบ
เหยียบหักหมดเลยเนาะ
น่าจะออกมาเรื่อยๆ โฮมนี่น่าจะออกเรื่อยๆ ล่ะ อยู่แต่แนมบ่เห็นดอก
แม่นบ่มีคนสูนเนาะ คือสิออกหลายเนาะ
ปูน
ขายาว หัวหักหมด เป็นไง ไถงัด ไถงัด
เพิ่นขาบ่เหลือหม่องหัวน่ะ
เห็นแต่หัวไหม
อาจจะมีขาอยู่มั้งไงหั่นแหละ เดี๋ยว
ไม่เห็นเลย
ขาวๆ นี่ เออ นั่นแหละ ออกเป็นซอย บ่ได้ออกทั่วเลย ถ้าแม่นเขาบ่เหยียบเนี่ย โอ้โห บ่อยากจะบรรยายแล้ว คือสิดอกงามแฮงล่ะ จับให้เบาๆ ครับ
กำลังออกใหม่เนาะ
แม่น นี่อยู่นี่ดอกเป็นแบบ เออ เท่านั้นน่ะ ไหน ไหนวะ ครับ ขากลับแวะซื้อกะต่าเก็บเห็ดใหม่ครับ คือจังเหลืองอุ้ยหุยเด้ แต่คือบักอือ <laughs> คือเห็ด เอาไปใส่เห็ดละโงก ใบจักบาทแม่นี่ อ๋อ เดี๋ยวราคาเพิ่นเขียนไว้นะ
ตามราคา
ในขอบปากเลยนะ 189 บาทครับ มีหลากหลายให้เลือก เห็ดปวกครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่
คือเห็ดปวกมันแกงเนาะ
เห็ดปวกมินิครับ
เก็บไปเก็บมาคือดอกน้อยลง
นี่เป็นเห็ดปวกเนี่ย
เห็ดปวกกุดเกษียณครับ
เห็ดปวกขาปุ๋ย
เห็ดปวกดำครับ ได้บ่
ได้
คือจังดอกจังสีเนาะ
ฝนถือมันเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ย
แมงกัดกินหมด แมงกัด แต่ขาอยู่ หัวหลุดหัวหล่อนหมด
<laughs> อุ้ย
เห็ดปวก เจอทีมงานจอมยุทธเด้ เขามา ย่านเนี่ย
สภาพ
เป็นจังได๋ล่ะ
มันก็ได้อยู่ดอก แต่มันจังไดดอก มันเหมือนกับถือ
ขาบ่งามครับ ขาแบบแตกๆ เห็ดทางนี้มันคือบ้านเฮาอะ เบิ่งขาครับ เปาะเลยเนี่ย ขาสั้นๆแม่นแม่นแม่น
ขาเห็ดปวกดำเลยเหรอ
มีกลิ่นหอมบ่
บ่กินเลย
ออกบ่หนาเห็ดปวกดำนะ โอ้ กระดอกงามอยู่เด้อ มันไปพ้อหมู่ใหญ่ๆ เป็นหมู่กันล่ะ โอ้ย เบิ่งขาครับ ปวกดำอีหลีล่ะ แม่นแม่น ดอกงามๆ ครับ นี่บ่เห็ดปวกจอมยุทธ ปาดติโถครับ เอา ปวดดีมเลยเฮา เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็บ่เป็นหยังดอก พอได้อยู่ครับ
บีบเด้อ
เห็ดปวกจอมยุทธ นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้ย สิเต็มกระต่ายเด้อนี่ หอม เห็นบ่ เห็ดปวกดำหอม เห็นบ่ กลิ่นหอมได้ครับ อื้อหือ เบิ่งขาอวบๆ ใหญ่ๆ เบิ่งขาใหญ่ๆ อันตันครับ โอ้โห เบิ่งสิครับ เห็ดปวกแต่ละดอกโซนนี่ เนี่ย อีพ่ออีแม่เห็ดปวก
นี่จะเห็ดปวกพี่น้อง
เน้นๆ เลย โอ้โห เบิ่งสิล่ะครับ สะออนแฮง พอตอนกลางคืนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดปวก ดอกงามๆ
ขานี่
<laughs> ยาวดีคักเลยผมครับ กิ้งกือกินดอกแหว่งหมด โอ้โห ขา คู่หูดูโอครับ อื้อหือ ดอกใหญ่ๆ สิแกงสดฮ้อนๆ เด้เนาะครับ คือสิหวานจ่อยๆ เห็ดปวกตาบ ดอกงามๆ ครับ หัวหลุดครับ เพราะว่าแมงกิน โอ้โห ดอกงามมากเลย โอ้ย ดอกดำครับอันนี้ ขาดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้โห ดอกเดียวครับ ดอกใหญ่ๆ เลย มาแล้วครับ คืนนี้ครับ มาแล้ว โอ้โห มาจนพ้อจนได้ มันหมาน โอ้ หากใหม่หมดอะ งัดบ่ออกเลย งัดยากแฮง งัดทางงัดอีกแล้วครับ รอบเด้อเข้า ดอกงามเนี่ย เบิ่งกันครับ เอ้ย เห็ดปวกเฮา สะออนอีหลีครับ
โอ้ ออกซ้อนกันเลยอะ
เป็นดอกที่งามแฮงครับ แข็งดีคักเลย
ดอกหนาเนาะ
เบิ่ง
ขาบ่ยาวเนี่ย
เบิ่งครับ ฝนตกใส่ซื่อดอก เบิ่งเด้อ
เก็บซอยกันดิ
มาเก็บ เก็บ เก็บ
มา มา
เก็บซอยกันเลย
เก็บเลย เป็นหมู่ใหญ่
ถอนขึ้นเลยก็ได้
เก็บเด้อ
ตายยังครับ
พร้อมกันเลย มา มา
เก็บซอยกัน
โทษนะ
ขึ้นล่าแล้วไง
ฝนตกใส่ซื่อ เบิ่งครับพี่น้องครับ สะออนครับ เต็มเลยครับ บ้านเต็มเลยพุ้น
ขึ้นล่าเบิดเลยครับ
ให้เก็บนำกันได้สิง่วงนอน
หมู่ใหญ่แฮง
ไปล้างแกงก็แซ่บเด้อ
สุดยอดเลย
เก็บเอา
วาสนาเบาได้จิ้ม จิ้มดอกจุ่ม
มาสาพุ้นเนาะพวกเฮาเนาะ
มันบ่ฮู้ปลา
เอาบ่ได้ นี่
มาพ้อกันตอนเฒ่าครับ เบิ่ง เต็มกะตาเลย
มันหักมา
เดี๋ยวสิพากันง่วงนอนต้องให้กิน
ท้องเสีย
ดอกตูมอยู่
นี่บ่ อุ้ย ดอกตูมก็มี
ดอกตูมก็มี ดอกตูมก็มี
เออ ได้เคลียร์ดอกครับ
ดอกตูมก็มีครับ
ดอกขึ้นล่าพวกนี่
ที่ตั้งมีส้นกันแล้วคือดอกตูมสิ
นี่ ดอกตูมมา
โอ้โห
อุ้ย เดี๋ยวเฮามาพ้อเนาะ
ดอกนึง
เออ เฮ้ย
นี่เข้าแล้ว
เก็บ เก็บ เก็บ
นั่น ในดามเสียมนี่
นี่ว่ะ
เออ ห่อรุ่นละ
น่าว่าเอา
เสียดายเนาะ
เออ นี่ขึ้นล่าบ่เนี่ย
เฮาต้องพ้อละปลาล่าง
งามเลยอยู่
บ่ แต่เขาไปอีกต้องพ้ออีกนั่นใน เออ นั่นละ แกะกินนั่นละ
น่าบ่
ไปปิ้งป่น
ขึ้นล่ากินนั่นเด้
เสีย
ท้องเสียดิ
เอาสิ
เอาแต่บ่ดอกที่บ่ขึ้นล่าเด้อ แต่จะกินได้
เอาเสียได้ เอาไปเก็บ
นี่ลั่นดอกใหญ่ๆ นี่ เออ แข็งนี่น่ะ
แข็ง
บ้านบ่
เออ มันสวย
กะตานี่มาได้เห็ดเฒ่าเนาะ เอา ขอบคุณครับ หลายอยู่ครับ เหลือหลายอยู่ดิ เต็มอยู่นะครับ ข้างในมัน
มันน่ะ
ปวก
เห็ดปวกไฟครับ หมู่นี่ครับ ออกประมาณหลายดอก
โอ้ ออกหมู่ใหญ่ใหญ่เลย
เอามาสลัดครับ
เห็นบ่ กระตุ้มนี้สุดยอดค่ะ โอ้ เต็มแม็กเลย ดึงเอาเลยเหรอ
ถอนเอาโลดไง นั่น ง่ายดิ
บ่ต้องจิ้มเลย ถอนเลย นี่
ถอนได้เลย
ถอนง่ายเนี่ย โอ้ จุ่มก็ยังมีอยู่ เขี่ยเบิ่งเลยเด้อ
ดึงบ่ค่อยออกเลยเนาะ นี่จุ่มดอกนึง
จุ่มดอกนึง
กินเร็วเลย
เบิ่งทีละครับพี่น้องเอ้ยครับ บ่ต้องขุด ถอนเอาเลยครับ รุ่นนี้แกงแซ่บ เบิ่ง เบิ่งครับ ให้ขุดดอกไม้ครับผม ออกเป็นแถบๆ ได้ครับผม
อ้าว หน่อยไปทางไหน
อยู่กับกายข้างหน้า ตอนนี้ประมาณตี 3 กว่าครับ ฝนกำลังริน ปกแปก ปกแปก
เริ่มแม่เขากัน
มันดึงมาสิ
เห็ดบานครับ ขา ถ้าขุดลงไปก็บ่ค่อยได้ปานใดครับ ถอนเอาเลย ครับผม เห็ดโซนนี่แปลกเนาะ ขาบ่ปานใดครับ ดอกต่ำ
ๆ แต่ออกหนาไหม ตานี่ยอมรับเลย
พุ่นเด้อ น้องผู้ครับ เอามาพี่แล้วพวกมาใส่กระตาเลยเด้อ ทางตาโดนครับ ก็หลาย
อยู่สามคนเห็นเดียว โอ้ย ยังบ่ตายใจ
เก็บเห็ดสองหมู่เต็มกระตาครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
หน่อยบ่อันเคยเห็นบ่มาเบิ่งวะ
อยากพ้อเองมั้ง
ไหนล่ะ
นี่ยังพ้อ
ไปทางไหน
พ้อแล้ว บ่าวใกล้พ้อแล้วตั้งนานพุ่น
อ้าว พี่บ่
ครับ อันนี้
ไปคนหนึ่งไปที่ผี
สะออนเห็ดดอกนี้เลยครับ พี่น้องเอ้ย ดอกเดียวแกงอิ่มเลยเนี่ย โอ้โห ป๊าด เกิดมาก็เพิ่งเคยพ้อ พ้ออีกหมู่หนึ่งครับทั้งที นี่คือจอมยุทธเด้ บ่หลับบ่นอน
จอมยุทธเนาะ
เฮ็ดงาม เพิ่นก็บ่ให้ล่ะ เพิ่นมีกำลัง
พ้อดอกเฒ่าเก็บใส่กัน ถ้าพ้อดอกตูมบ่ต้อง
จอมยุทธเนาะ ทำกินได้ กระตานี่ก็ได้มีประโยชน์
หมานี่เด้อ กระตาใหม่เด้อครับ กระตาน้ำเต็มเต็มแล้ว โอ้โห ขับรถอ้อมเป็นเวิ้งอยู่ สิริพาลงฮอดมูล แน่นอนแน่สิริ เดี๋ยวก็ครับ แล้วผมจิ้มมาให้แล้วครับ สลัดเก็บเอา ย่างตามเขามาครับ เมื่อกี้เพิ่นเหยียบเตะ <laughs> ตอนนี้มาเห็นนะครับ อยู่ในใบไม้ครับ อันนี้ขี้เก่าเขาครับอันนี้ โอ้ สงสัยเราสิพาวแฮง พาวออลี่แหละ บ่พาวว่าอายะขนาดนี้แล้ว นี่ครับ กำลังขึ้นมา ตอนนี้เวลาตี 4 กว่าจะตี 5 แล้วครับ นี่ครับ เห็ดปวกตาบครับ อื้อหือ ขา เบิ่ง
เลย
งามแฮง งามแฮง เห็ดโพนครับ ดอกงามๆ
งามเนาะ โพนหอมเลยค่ะ
ดอกใหญ่เด้ครับ เห็ดเขาไข่ เห็ดโพนมีดอกใหญ่ๆ ไหม
เนาะ งาม โพนหอมจ้ะ
เห็ดระโงกครับ
ใหญ่จนแล่นหลุดมือ
เบิ่งทีละครับพี่น้อง เห็ดสะอ้อนนำนี่ครับ เห็ดระโงกครับ
มีทุกเห็ดเลยค่ะ
ไอ้เหี้ย แน่นอนแน่ป่าเลย ครับ มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ ตี 5 แล้วครับ มากันตั้งแต่ดึกๆ พุ้นครับ มาเลาะหาเบิ่ง ก็พอได้อยู่เนาะครับ สองกะต่าครับ มื้อนี้ครับ มันๆ ครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านนอนแล้วครับ สรุปผลงานเฮา นี่ครับ
ผลงานจ้ะ นี่กะต่าหนึ่ง
เห็ดตาบตรงนี้เนาะ เห็ดโพนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ครับ เห็ดปวกไฟ
มีแต่เห็ดปวก ตัวนี้เห็ดรวม
ครับ
ถ่ายคลิปอีก